สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวเอิ่มแบบว่า ไฟไม่ใช้ถ่านไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาจากเมื่ออันนี้เราซื้อมาเมื่อวานเนาะ ร้านนี่แหละค่ะเขา พอดีว่ามี มาขายนะคะ แล้วมองในกล้องเนี่ยแบบชัดมากเลยนะคะ อ่าอันนี้ที่อันนี้นะคะ อันนี้เขาก็เอาออกโฆษณาแล้วนะคะ อันนี้นำมาเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เราก็ชาร์จแบตอยู่นะคะ ชาร์จแบตมาเกินนานนะคะ เดี๋ยวเราขอไปเอากล่องมันมาให้ดู
พี่ก็จะมาลอกการบ้าน
ก็
เออน่ะ
เออกล่องมันนะ
จะมาแล้วจริงๆนะเนี่ย
แบบนี้
ครึ่งแล้วเนี่ย
เราจะเปิด
ผู้หญิงสี่สิบเลิกสี่สิบ
กล่อง โอ้ย
ได้
ยากอ่ะ
เออ
แม่พายให้เร็วๆหน่อย
มือเดียว อันนี้ก็โอ้ย
เออดิ
อันนี้ก็จะเป็นสายไฟนะคะ
เป็ดได้ตาย
โอเค
แล้วก็ ที่ห้อยไปตามร้านนะคะ
ไปพี่เบียร์แล้ว เบียร์
โอ้ก็จะเป็นขั้วของมัน
เร็วเร็วเร็ว พ่อมาจะได้
อันนี้บ๊ายบาย
นอกนอกไปดิ
ชาร์จแบต
เอาอะไร
ก็เสร็จแล้วค่ะบ๊ายบายหรือว่าอาจจะเอามา วางบน ผิวนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมารีวิว ดูนี่
โอ้ยฉัน
นี่ นี่วางบนมือนะคะ ก็ ก็จบแค่นี้เลยนะคะ บ๊ายบาย
โอ้ยคนทำอะไร
จะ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 